สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ วันนี้มาเจอกับเจ๊ใหญ่อีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำเค้กมะม่วงสูตรนึ่ง รสชาติหวานๆ หอมๆ กลิ่นมะม่วงมา ทำรับประทานกันง่ายๆนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊ใหญ่มาเข้าครัวกันเลยนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกับเจ๊ใหญ่ชวนกินชวนเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับ มะม่วงนะคะ มะม่วงเราทำเป็นชิ้นๆไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ เราจะเข้าครัวทำเมนูอะไรรับประทาน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาดูวัตถุดิบและส่วนผสม ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีมะม่วงสุก ปอกเปลือกแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งถ้วยตวง น้ำตาล หนึ่งทับสาม ถ้วยตวง อันนี้จะเป็น ผงฟู หนึ่งช้อนชานะคะ เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งช้อนชา แล้วก็มีน้ำมะนาว ใช้อยู่ สองช้อนชานะคะ แล้วก็กะทิ ใช้ที่ หนึ่งทับสี่ ถ้วยตวงนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากนำ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ผงฟูลงมาเลยนะคะ แล้วก็ เบกกิ้งโซดาใส่ลงมาเลยนะคะ ส่วนผสม แป้งตัวนี้ มาร่อนก่อนนะคะ เพื่อจะให้เนื้อแป้งมันเนียนนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ แป้งที่เราร่อนมันก็จะเนียน เพราะว่าเวลาเก็บ ไว้นานๆแป้งมันจะเป็น ก้อนแข็งๆเนาะ เราก็มาร่อน ให้เป็นเป็นเนื้อ เนียนๆอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า มะม่วงที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงมาในโถปั่น ใส่น้ำกะทิลงมาเลย น้ำตาลทราย เกลือป่น และ น้ำมะนาว ปั่นเสร็จแล้วมาเทใส่ เนื้อเนียนสวยมาก ในมือวันที่ไม่ได้ออกไปไหน เดี๋ยวเราจะค่อยๆนำแป้งที่เราร่อนไว้ ลงมาผสมใน เนื้อมะม่วงนี้นะคะ ค่อยๆตัก แป้ง ที่เรา ร่อนไว้นะคะ ลงมา คน ให้เข้ากับตัว เนื้อมะม่วงปั่นนี้นะคะค่อยๆ ใส่ลงมานะคะ เวลาทำอาหารก็ล้างมือให้สะอาดนะคะส่วนไหนที่มันต้อง สัมผัส กับอาหารเราก็ใส่ ถุงมือ ช่วงนี้เป็นช่วง เชื้อโรค ที่มันติดง่าย ตอนนี้ก็แพร่กระจายไป ทั่วสารทิศแล้วนะคะ ก็ดูแลระวังรักษาตัวเองกันด้วยนะคะอันนี้เราผสมไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยว ลงมาหมดเลย ถ้าสีมันอ่อนเราสามารถใส่สีผสมอาหาร ลงมาได้เนาะแต่วันนี้เราใช้แบบ ธรรมชาติไปเลย ตีให้มะม่วงกับเนื้อ แป้งเข้ากันจนเนียนแล้วเราจะพักแป้งไว้ประมาณสัก สามสิบนาทีแล้วเราจะ นำไปนึ่งนะคะวันนี้เป็น เค้กมะม่วง แบบนึ่ง เดี๋ยวรอดูว่า เค้กมะม่วงเจ๊ใหญ่ หน้าตาออกมาจะฟู ไหมเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวเราไปพักแป้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะเราเราจะเนื้อ แป้ง ที่เราเตรียมไว้พัก แป้งประมาณสามสิบนาทีเราจะนำมาใส่ พิมพ์ พิมพ์แล้วก็ทา รองด้วยกระดาษ ไข แล้วก็ทาด้วย น้ำมันพืชนิดนึงนะคะ นี่เราจะนำไปนึ่งประมาณ สิบสองนาทีนะคะ นำ เดี๋ยวเราจะนำแป้งใส่ลงมาในพิมพ์ใหญ่นี้เลยนะคะแต่ถ้า ใครจะใส่เป็นแบบ ถ้วยที่มันเหมือน ถ้วยตะไลอ่ะก็ได้เนาะ เราวอร์มน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ เกลี่ยให้แป้งเนียนๆ กระแทกให้ เนี่ยเดี๋ยวเรานำไปนึ่ง นำไปนึ่ง สิบสอง นาทีนะจ๊ะ เรานำมานึ่งในหม้อนึ่งประมาณ สิบสอง นาที เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่ามันสุกหรือยังนะคะ จาก ไม้จิ้มฟันนะคะ เราจิ้มลงไป นี่ ถ้ามีน้ำติดขึ้นมาก็ แสดงว่ามันยังไม่สุก แต่ถ้าไม่มี น้ำมันแห้งๆก็ถือว่าสุกแล้วนะคะ อืม หลังจาก นึ่งไปได้ประมาณ สิบสอง นาทีก็ฟูขึ้นมาสวยงามอยู่นะคะ เป็นรูปพิมพ์หัวใจ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานแล้วจะแงะออกมาจากพิมพ์แล้วก็ตกแต่งหน้ามันนะจ๊ะ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ สวยงามไหมเอ่ย ฟูหอม หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นมะม่วง เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้ามันนะ ด้วยลูกเกด เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ เมนูเค้กมะม่วงวันนี้นะคะ สูตรนึ่ง นึ่งประมาณ สิบสอง นาที ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตกแต่ง ด้วยเม็ดฟักทอง ลูกเกด เม็ดทานตะวัน แล้วแต่ชอบนะคะ ตัว ท็อปปิ้งพวกนี้เราก็ ชอบกินอะไรก็นำมา ตกแต่ง ใส่ได้ตามใจชอบ เดี๋ยวลองไปทำรับประทานกันดูนะจ๊ะ อร่อยนะ จะบอกให้เมนูวันหยุด ง่ายๆ แล้วก็ชวนเด็กๆ หรือว่าคนในครอบครัวลองมาทำ สนุกๆกันนะคะ ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมที่ช่องเจ๊ใหญ่ชวนกินชวนเที่ยวนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กดกระดิ่ง ติ้ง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  เพื่อติดตามว่าเมนูหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรง่ายๆรับประทานในช่วงที่ เราเก็บตัวอยู่กับบ้านช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาตัวเอง ดูแลความปลอดภัยรักษาสุขภาพความสะอาด เราจะได้ผ่านช่วง วิกฤต ช่วงนี้ไปให้ได้กันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันไว้เด้อ ไปก่อนจ้า